ถามตรงๆเลย
แต่งงานเมื่อไหร่ลูก
อ่า
อะไรนะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอ
ถามเรื่องแต่งงานอยากรู้ไม่เจอนานไงอัปเดตชีวิต
นั่นไง ว่าและจะต้องมาถามเรื่องนี้
เอา
เอออะ ยังไง
มันกดดันนะเออ
ไม่
ไม่ได้กดดัน
โอเค
กดดันใช่ก็ก็คือพี่พี่พี่ก็มาอัปเดตกันไงเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่าเห็นไหมอืม
แน่เราอ่ะก็ยังยังไม่ได้มีมี plan เลยก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังรักกันดียังอยู่ด้วยกันดีนะคะอ่า
มันไม่ได้คุยกันแบบจริงจังสักทีหนึ่งเหรอคะน้องออมเพราะมันก็นานแล้วเนอะ
ก็ก็คุยแต่ว่าอะไรที่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นวันนั้นวันนี้เอาไม่อยากพูดอะไรอย่างงี้ไงใช่ก็เดี๋ยวนั่นเลยอะไรว่าไป
อ่า
เออแต่มันมันยังอยู่ใน plan เนาะยังอยู่ใน plan วางไว้แบบประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
เจาะให้ได้เลย
<laughs>
ใช่ใช่คือคนเราคบกันอ่ะ
เออ อ่า
คือเราต้องมีคุยร่วมกันอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าไม่ใช่ว่ายังไม่ได้แบบโอ้ต้องวันนี้เดือนนี้คืออันมันยังไม่มี
อืม
ไม่ซึ่งที่ผ่านมามันมีแบบข่าวนู่นข่าวนี่มาบ้างมันกระทบบ้างไหมเออ
เออมันมีผลกระทบนะ แต่สิ่งที่แปลกสอนย่อ
อักษรย่อออมโอ้ตลอดเลย
เออ
เออ
คือทุกไตรมาส
ยังไงอยู่ๆก็ออมก็โผล่มาอีกแล้วอ่ะเออ
ใช่ จะเป็นอสช
เออ
เอออะไรอย่างงี้
มันมาตลอด
ก็แบบ มันมาตลอด
เออ
ก็ดีใจที่เขายังนึกถึงเราอยู่เออยังอยู่ในแบบ
เออ
นึกถึงได้เออยังมียังอยู่ในวงจรเนาะเออแต่ก็ไม่คือไม่เครียดอ่ะไม่เครียด
อยู่ในวงจรอยู่ในวงจรเออ
อ่า
เรารู้ว่าแบบมันมันเป็นเรื่องราวแบบนี้ของดารามันก็ต้องมีการพูดถึงอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
พอมันมีข่าวแล้วคุยกับทาง กับพี่แอมบ้างไหมคะว่าแบบมันมีข่าวมาอีกแล้วนะ เออ ใด ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยคุยเลยไม่เคยแบบเหมือน
อืม
เอามาตั้งประเด็นว่าแบบ
เออไม่
เครียดว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่ไม่เคยเป็นแบบโหมดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ๆ อืม
แต่เอารู้สึกยังไงบ้างพอมาอักษรย่อทีไรมันก็อะไรก็ออม
ลงออมอีกแล้วลงออม
อะไรก็อะไรก็
พี่ออมรับจบอย่างเงี้ย
อะไรอะไรก็เอาใช่ไหม
ออมรับจบ
คอมเมนต์คอมเมนต์ top comment จะมาก่อน
เออ ใช่ไหมเพราะ
เออ
เออ
ว่าแบบเหมือนเราอาจจะเป็นแบบผู้ที่รู้สึกว่า
คุย
คบกันนานอะไรอย่างงี้
คุยกันนาน
เออ
เนาะ
แล้ว
อยากเบรกอยากเบรกชาวเน็ตบ้างไหมคะ
เออ
แต่ยังไงอะ
ตัดวงจร
บอกว่า
เออตัดวงจรว่าแบบ
มันไม่มันไม่
โพสต์รูปคู่
คนอื่นบ้างก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย
เออ คนอื่นบ้างก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่แต่งแต่ว่ารักกันดีค่ะแล้วก็รักกันมาก
เออ
เออ
เออย้ำเลย
อะอะไรอะไร
อยาก
ค่ะ
ที่มันทำรู้สึกว่าได้ยาวนานกันเลยแล้วความผูกพันมันก็ยังดีกันเรื่อยๆอย่างเงี้ย
คือออมว่ายิ่งยิ่งนานอ่ะเรายิ่งเกิดความเข้าใจกันมากขึ้นแล้วเราจะรู้ว่าคือตอนนี้เขามีวิธีคิดยังไงรู้สึกยังไงจากเรื่องที่สมมตินะสมมติ
อา
เรื่องเนี้ยเคยโกรธเมื่อปีแรกๆเรื่องเนี้ยอ๋อไม่โกรธแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรอย่างนั้นมันคือความเข้าใจกันมาก
แสดงความรู้สึกก็ยังเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างสำหรับสำหรับเรา
ใช่ค่ะมันมันคือความที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็เจออะไรแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหากันมันคือการที่จะใช้คำว่าอะไรอยู่เคียงข้าง ง
อ่า
ไม่งั้นพี่ถามว่าเคล็ดลับอะไรที่มันตื่นมารู้สึกอุ้ยเราเป็นแฟนกันกระชุ่มกระชวยตลอดเวลา
ยิ่งคบนานไม่มีหรอกกระชุ่มกระชวยอะ
จริงเหรอ
โอ้
ตัดหวานกูเลย
จริงๆตัดหวานเลยใช่
มันไม่หวานเลยเหรอ
ตัดขา
มัน มันไม่มีความอย่างนั้น แต่ว่ามันก็คือความเป็นแบบเดิมๆแต่ว่ามันก็ยังเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือความหวือหวาในหัวใจเหมือนแรก ๆ ที่เราคบกันอะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนึกออกปะ
ไม่ใช่ละคร
แต่มัน มันไม่ใช่อย่างนั้นใช่แต่ทุกวันเนี้ยคือมันอยู่ด้วยกันเจอหน้ากันยิ้มได้แล้วก็ไม่สร้างความทุกข์ให้กันอะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นความอะไรที่ดีๆนะ
เออ
อืมแต่ละ
เพราะมันพอมันไม่หวือหวาเหมือนแรกๆมันทำให้เราแอบนอยไหมผู้หญิงอ่ะมันเอ๊ะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่อะค่ะ ไม่อะค่ะออมคิดว่า คือออมคิดว่าความรักจริง ๆ มันต้องเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเราแบบเรียกร้องความหวือหวาในชีวิตตลอดเวลา มันมันไม่รู้ว่ามันจะไปจบที่ตรงไหน เพราะอันเนี้ยคือสัจธรรมของความรักเนอะ
เออ
ก็เหมือนที่เรามองพ่อแม่เราอะพ่อแม่เราเขาก็ไม่ได้มานั่งแบบ
หวาน
หวือหวา
หวานกันตลอดเวลา
ตลอดเวลาอุ้ยจะต้องอย่างนี้ แต่เขาก็มีเติมความรัก
เออ
ความห่วงใย ความนึกถึงกัน ความที่ฉันอยู่เคียงข้างเธอ ยามทุกข์และยามสุขอยู่อะไรแบบนั้น
อ่าก็คือมันเลยทำให้เรายังวางใจอยู่ว่าแบบ
ใช่ใช่
แล้วในมุมออมออมมองเรื่องแต่งงานยังไงในมุมเราอะ
ออมอะตอนเนี้ยออมไม่คิดเลย
อ่า
คือออมแบบไม่ไม่ใช่ว่า คือออมคิดว่ามันเป็นเรื่องของพิธีการอย่างนี้ดีกว่า
อ่าอ่า
แต่สำหรับออมอะเอาจริง ๆ นะ ยังไงก็ได้เพราะออมรู้ออมรู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาก็อยู่เคียงข้างเรา
แสดงว่าเขาแสดงว่าเขาแสดงความ
เขินอ่ะ ดูดิ
เขามีคำไหนที่
มั่นใจให้ความมั่นคงกับชีวิตเรา
ชนะเลิศละชนะเลิศละ
เออ เออ
มันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกได้
เขามีคำพูดไหนที่มันทำให้เราบอกว่าเชื่อมั่นแล้วมั่นใจ
วางใจอ่ะ
เออ
ว่า
ไม่ไม่มีเลยค่ะพี่แอมไม่ไม่มีคำพูดหวานๆเลย
วางใจ
แต่การกระทำเหรอ
แต่ว่า ใช่ใช่
ว้าย กัน
อ่าก็คือเขายังสม่ำเสมอยังไงก็คือเหมือนเดิม
ใช่
หลายคนก็อยากให้คู่เราแต่งสักทีแหละพี่ออม อืม
<laughs> ออมว่าออมว่าเรื่องเรื่องนั้นมันเป็น
คุณนักข่าวเองก็เหมือนกัน
พิธีการพิธีการพิธีกรรมที่แบบมันต้องมีวาระ
อืม อืม
เวลาที่ที่เหมาะสม
อืม
ของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้ทันไหมคะ เซอร์ไพรส์
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เออ
ปีนี้ไม่ทันแน่นอนค่ะ งานเยอะมาก
เออ
ปีหน้าก็ไม่ทัน
เออ
ปีหน้าไม่ว้าย
ไม่ ยังไง
ไม่แน่
ไม่รู้
ไม่แน่
เออ
ว่างไหมอ่ะ
เออ
เออ
ต้อง
เออ
ปีนี้ไม่ทันปีหน้าไม่รู้
ฮัลโหลว่างไหม
เออ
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 นิ้วนางว่าง
ต้องเตรียม
นิ้วนางว่าง
ต้องแต่ต้องเตรียมตัวสวยทุกวันไหมเผื่อว่าวันไหนที่เขามาเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน
ปุบปับปุบปับ
ไม่ขนาดนั้นพูดจริงไม่ไม่ไม่ชอบแบบรู้สึกว่าต้องตั้งความหวังให้
อะฮะ
คือไม่ต้องอะไรเลยอ่ะเออก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือจริงพื้นฐานเรามันได้อยู่แล้ววันไหนมันก็มันวันไหนมันก็พร้อม
สวยอยู่แล้ว
เออ
มันสวยอยู่แล้ว
ไม่ใช่รู้สึกว่า มันปลายทางคือมันเป็นอย่างนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เราพร้อมไหมคะ พร้อมเป็นเจ้าสาวไหมคะ?
อีกแล้วถามช่องอีกแล้ว
เออ
ก็ ยังไงก็ได้ค่ะยังไงก็ได้
แสดงว่าพร้อมแล้ว
ยังไงก็ได้
ว่ากันใหม่
ยังไงก็ได้
แต่เขาบอกว่าถ้าเขาอยากแต่งปีนี้แหละครับพร้อมไหมล่ะพี่ออม
ไม่ทันไง
ปีนี้ไม่ได้ไงเอาน้องปีหน้า
ไม่ทันไง
ปีหน้าว่ากันใหม่
ใช่
แต่ว่าธุรกิจเราก็ยังแบบว่าเฟื่องฟูรุ่งเรือง
เลิ ศเราทำอะไรไปบ้างตอนเนี้ย
คืออ่ะจริงๆตอนนี้มันมันเป็นเรื่องของการที่เราโฟกัสเรื่องธุรกิจด้วยค่ะมันมันเป็นอะไรที่ยากนะยากสำหรับออมเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ๆในชีวิตออมที่ออมโฟกัสมากๆแล้วก็
เออ
ออมตั้งใจกับสิ่งนี้จริงๆอะเนาะก็เลยคิดว่า เวลาและโฟกัสออมอะมันเลยไปอยู่ตรงนั้นไง
เออ
ใช่มันไปอยู่ตรงนั้นแล้วออมก็แบบรู้สึกดีที่ออมอะได้ได้เขาเป็น consult ในหลายๆในหลายๆเรื่องแล้วออมก็รู้สึกกำลังสนุกกับด่านนี้อยู่อย่างด่านมันมันชีวิตเรากำลัง develop จุดนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็เลยไปเทไปทางนู้นเลย
ใช่
ธุรกิจงาน
ใช่แต่ว่าก็ ไม่ได้แบบ bias นะคะไม่ได้เป็นคนแบบ bias อุ๊ยทำไมฉันไม่แต่งงานแบบมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่มันแค่ชีวิตเราอะ timing ในตรงเนี้ยมันยัง ยังต้องทำสิ่งนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้านับปีปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้ ให้พูดทำไมเยอะขนาดนี้เลย
ยี่สิบเท่าไหร่นะคะยี่สิบ
เออ
เกิดปีมังกรค่ะ
อ่า
โอ้ นับไงอ่ะ
ไม่ถึง
เห็นไหมล่ะ
ไม่ได้คบกันมากี่ปีแล้วคบกันมากี่ป
สิบอัพ คบกันมาเออ
จริงๆเข้าเข้าปีที่แปดแล้วค่ะ
ี
อ๋อ
ใช่เข้าปีที่แปดแล้วค่ะ
นานมากๆนานมากๆปีที่เก้า
นานเนาะแป๊บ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 
นานมาก
เฮ้ย เหรอทำไมอ่ะ
ปีหน้าปีหน้าหมดละ เออ
อุ้ยแปดปีเก้าปีปีหน้าเก้าก้าวหน้าไปด้วยกันเป็นคู่
แปดปี เก้าหน้า ปีหน้าเก้า
เออ
เป็นเลขสวยนะ
เราก็ดูฤกษ์ดูอะไรด้วย
เออ
ฤกษ์งามเลยเนาะเออ
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบอยากว่างเมื่อไหร่ก็เออใช่ไหมเราก็ต้องมีฤกษ์
เออ เออ
แล้วดูหรือยัง
ยาม
เออ
อย่าง
แต่เพื่อนๆไปหมดแล้วนะพี่ออมเพื่อน
เออ
ใช
ๆไปหมด
เริ่มใหม่อะไรเรา
่ ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่าเรายัง
เราก้าวหน้า
ทำงานไปก่อนเออ
เออ
เรายังตัวเล็กอยู่เฮ้ย
ใช่
เออ
เออ
ใช่เลย
ใช่
อ่ะเรื่องจริง
ยินดีกับออมด้วย
แต่ออร่าเจ้าสาวมาแล้วนะแหละคนก็บอกออร่า
บ้าจริงเหรอ
เออ เออ
เฮ้ยไปเรื่องอื่นดีกว่า
เออ
ก็ยินดีกับออมด้วย
เออ
เฮ้ยยัง
เออ
เออ
ยังยังยังเอาให้ได้นะ
ยัง
แต่สัญญาว่าวันงานแต่งก็คือมาอย่างนี้เลยท่วม
เราอะ
เออ
ไม่ท่วม
เออแล้วก็นั่งเฉยๆเพราะว่าไม่ต้อง
ไม่ท่วมเลย
แล้วหมุนขาลง
เออ
ไม่ต้อง
เพราะไม่มีเก้าอี้นั่งแล้วรอ
เรานั่งตั้งโต๊ะสวยๆ
เรานั่งเรานั่งสวย
ใช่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 
เลยเออ
มันต้องมี moment นั้นเราเตรียมพร้อมนะ
ก็ happy เนาะตอนนี้
ไม่งั้น ไม่งั้นพี่ๆนักข่าวแจ้งให้ทราบไว้ก่อน
เอ้
เออมันต้องมีหอมแก้มหอมแหวนสวมแหวน
ย เฮ้ย
ใช่
เออไม่เอาอะไม่เอาอะเขินไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ๆอ่ะ
ขนลุก
คุณรู้ไหม
ก็
มีบิวแน่นอน
เอ
happy
ไม่เอา
ออ่ะ
เออโอเค
โอเคเนาะ
โอเคขอบคุณพี่
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ